สวัสดีครับ ก่อนเทรดนะครับ ก่อนเข้าเทรดเรามาดูการวิเคราะห์ค่าเงินอ่อนแข็งหรือตะกร้าเงินนะครับ เข้าเว็บไซต์นะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับเว็บ finviz.com นะครับ real time นะครับ ที่เป็นสีเขียวทั้งหมดอยู่ด้านหน้าก็เป็นค่าเงินที่แข็งค่าทั้งหมดเลยนะครับ ก็เป็นนิวซีแลนด์ออสเตรเลีย และก็ปอนด์นะครับ 1 2 3 เรียงมานะครับ แล้วก็ยูโรอยู่อันดับที่ 4 USD อยู่สุดท้ายนะครับ หากเพื่อนๆจะเข้าออเดอร์ตามค่าเงินอ่อนแข็งก็เช่นคู่ NZD กับ USD นะครับคู่นี้ NZD แข็งค่ากว่า USD นะครับ กราฟคู่นี้ปัจจุบันเนี่ยนะครับ NU เนี่ยกราฟต้องขึ้นนะครับกราฟต้องขึ้น โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะขึ้นจริงไหมนะครับ NU นะครับ NU โอเคนะครับ NZD ผมเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ NU ปัจจุบัน นั่นไงใช่ไหมครับ นี่อย่างที่ผมบอกสักครู่นะครับ NZD แข็งค่ากว่า USD นะครับ ก็คือ NZD อยู่ลำดับที่ 1 USD อยู่ลำดับที่ 2อยู่ลำดับสุดท้ายนะครับ เมื่อกี้สุดท้ายโทษนะครับ ไม่ใช่ที่2นะครับ ก็คือห่างชั้นกันมากนะครับเหลื่อมล้ำกันเยอะคู่นี้นะครับ หากเราเทรดฝั่ง buy ก่อนหน้านี้นะครับ หรืออาจจะเข้าแท่งตรงนี้ก่อนนี้นะครับ ตอนนี้เราเก็บกำไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือการฝึกดูตะกร้าเงินอ่อนแข็งนะครับ เข้าออเดอร์ตามเว็บ Finviz ได้นะครับ เว็บ Finviz ได้นะครับ หากไม่มีข่าวใดๆทั้งสิ้นมาเกี่ยวข้องนะครับ ก็เราก็จะออเดอร์ถือออเดอร์ได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูใหม่นะครับ โอเค เว็บไซต์ finviz.com นะครับแล้วก็ซูมมาดูที่ 5 นาที 1 ชั่วโมงหรือ 1 วันนะครับ โอเค ก็เว็บไซต์ Finviz นะครับ อันนี้ก็เป็นเว็บ การดูตะกร้าเงินอ่อนแข็งนะครับ แข็งอยู่หน้านะครับNZD แข็งลำดับที่ 2 ลำดับที่ 3 4 5 6 7 8 นะครับ ก็เรียงไปเลยนะครับ ก็โอเค ก็คลิปนี้ก็ 3 นาทีพอดีนะครับ ก็ฝากไว้ให้เพื่อนๆนะครับ มือใหม่นะครับ ก็ติดตามช่อง Forex ดาวเชอรี่นะครับ ก็ติดตามกันได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจนะครับ ขอบคุณมากครับ